แน็ก ชาลีอวยพรวันเกิดเก๋ไก๋สไลเดอร์ร้องเพลง Kiss Me ของ Ed Sheeran แต่กระติบดอะนอคอมเมนต์แรงจัดดูดีกว่าอีกคู่คนร้องอู้หูนี่พูดถึงคู่ไหนเนี่ยหลายคนคงทราบกันดีว่าแน็ก ชาลีนั้นเพิ่งประกาศเปิดใจคบหาสานความสัมพันธ์กับยูทูบเบอร์สาวคนดังเก๋ไก๋ได้เพียงไม่นานล่าสุดงานนี้เจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเล่นเปียโนอวยพรวันเกิดแฟนสาวพร้อมระบุแคปชั่นว่าขอให้เก๋มีความสุขมากๆครับขอให้ทุกๆวันมีแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆขอให้มีแต่คนรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไปแต่งานนี้มีคอมเมนต์ที่ทำเอาพีคทั้งโซเชียลเมื่อสาวกระติ๊บชวันกรเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้เก๋ไก๋พร้อมทั้งบอกด้วยว่าดูดีกว่าอีกคู่เยอะอีโมจิหัวใจฮีบีดีกะทำเอามีคนเข้ามาแห่กดไลค์คอมเมนต์ของสาวกระติ๊บกันเพียบพร้อมทั้งแห่คอมเมนต์กันหลายร้อยคอมเมนต์เลยทีเดียวหลังจากนั้นเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เดือดทัวร์ลงกระติ๊บว่าชมคู่นี้แต่แขวะอีกคู่มันดีหรอคะโตแล้วควรมีวุฒิภาวะให้มากคอมเมนต์แขวะให้คนอื่นตามไม่น่ารักการที่จะชมคนอื่นไม่เห็นต้องแซะคนอื่นเลยดูไม่มีวุฒิภาวะเลยค่ะมารยาทขั้นพื้นฐานโบ้งมากเลยนะคะคุณกระติ๊บนี่ใครงะไปแชะคู่เขาหิวแสงหรือคะรู้จักเขาหรอไปว่าเขาเราติดตามผลงานคุณแต่ตอนนี้คงเลิกติดตามแล้วแหละรู้เลยนิสัยแบบนี้เขาไม่รู้จักคุณด้วยช้ำจะโยนประเด็นเพื่อผมแฟนคลับชาลีนะแต่เมนแบบนี้มันไม่ได้ดูดีเลยครับแฟนคลับชาลีจริงๆก็คงไม่ได้ชอบใจอะไรถ้าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กันต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไปเหน็บเขาแบบนี้ในขณะที่บางคนก็เข้ามาชมว่าคอมเมนต์แบบนี้จริงค่ะชัดเจนมากถูกใจมากแม่